สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับขอต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ใน อี พี นี้เราจะพาท่านมารับฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามและอินโดนีเซียภายหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่สามระหว่างเกาหลีใต้กับไทยซึ่งผลจบลงด้วยการเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งที่สังเวียนโซลเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้โดยเกาหลีขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่สี่สิบสองอีเจซองครับจ่ายคัตแบ็กจากทางซ้ายมาให้ซนเฮืองมินครับซัดด้วยซ้ายไม่พลาดครับเกาหลีใต้ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ไทยตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในนาทีที่หกสิบเอ็ดนิโคลัสมิเคซันนะครับผ่านบอลมาหน้าปากประตูสุพนัทเหมือนตาครับชาร์จจ่อบอลเข้าตุงตะข่ายทำให้ไทยครับตามตีเสมอเกาหลีใต้ที่หนึ่งต่อหนึ่งและผลการแข่งขันก็จบลงด้วยสกอร์นี้ จากการเสมอกับเกาหลีใต้นะครับทำให้คะแนน FIFA Ranking ของไทยเรานะครับมีแต้มมาเพิ่มบวก เจ็ดจุดสี่เจ็ด อันดับขยับขึ้นมาสองลำดับครับจากที่หนึ่งร้อยหนึ่งมาอยู่ที่เก้าสิบเก้าขณะที่เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามนะครับพลาดท่าพ่ายอินโดนีเซียอันดับร่วงลงไปอีกเจ็ดอันดับครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองของโลกทำให้ทีมไทยเรานะครับยังเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนท่านผู้ชมครับภายหลังเกมการแข่งขันจบลงก็ได้มีแฟนฟุตบอลจากประเทศต่างๆได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะครับต่อผลการแข่งขันของคู่ไทยกับเกาหลีใต้ ซึ่งหลายๆท่านนะครับไม่คาดคิดว่าจะลงเอยด้วยผลแบบนี้ถือว่าได้สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมากครับ เอาละครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับผมจะได้นำความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามและอินโดนีเซียกันนะครับว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับผลการแข่งขันที่ทีมชาติไทยเราเสมอกับเกาหลีใต้ เรามาเริ่มจากชาวเวียดนามกันก่อนนะครับซึ่งชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ จะบอกว่าประเทศไทยเจอโค้ชดีๆแพ้ทีมเอเชียยาก ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าย้อนกลับไปดูบอลไทยพัฒนาขึ้นย้อนกลับไปดูบอลเวียดนามกำลังถอยหลังชาวเวียดนามท่านต่อไปนะครับได้บอกว่า ประเทศไทยเข้าไปฟุตบอลโลกก็สมเหตุสมผลเช่นกันศักยภาพของพวกเขาในทุกๆทางนั้นคุ้มค่า ความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามท่านต่อไปนะครับเขาได้ชมเชยทีมชาติไทยเราดังนี้เก่งมากชาวไทย แฟนบอลเวียดนามท่านต่อมาบอกกับไทยเราว่า ไทยเราเล่นดีครับเล่นโต้กลับดีมากยินดีด้วยไทยแลนด์สไตล์การชนแข็งแกร่งโต้กลับเก่งมากเวียดนามไม่มีแนวรับเบื่อโค้ชคนนี้แล้ว คอมเมนต์แฟนฟุตบอลเวียดนามคนต่อมานะครับได้บอกว่าประเทศไทยเหนือกว่าเวียดนามมากดูบอลไทยดีกว่าเวียดนามเยอะ ประเทศไทยเสมอกับเกาหลีส่วนเวียดนามแพ้อินโดนีเซียนั่นคือวิธีที่คนไทยอยู่เหนือการเอื้อมของเรา ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับได้แสดงทัศนคติต่อเกมการแข่งขันของทีมไทยกับเกาหลีใต้ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่ามองไทยและมีความสุขมองเวียดนามยิ่งเล่นยิ่งแย่ลงแพ้ให้กับอินโดนีเซีย คอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับท่านต่อมาได้บอกว่าไทยปัจจุบันคล้ายกับเวียดนามยุคโค้ชเกาหลี โดยเขาบอกว่าประเทศไทยเล่นเหมือนเวียดนามยุคโค้ชปาร์คฮังซอแต่ว่าทีมชาติไทยเล่นคมชัดกว่าเวียดนาม และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็น ต่อผลการแข่งขันทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้นะครับซึ่งทีมชาติไทยของเราสามารถยันเสมอเกาหลีใต้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าเสมอ ถือว่าชนะแล้วนะครับ ซึ่งก่อนการแข่งขันนะครับผมเชื่อว่าไม่มีแฟนบอลคนไหนนะครับจะคิดว่าสกอร์จะออกมาแบบนี้ ท่านผู้ชมครับเรามารับฟังความคิดเห็นของทางด้าน แฟนฟุตบอลประเทศอินโดนีเซียกันนะครับ โดยท่านแรกนะครับแฟนบอลชาวอินโดนีเซียบอกว่า ประเทศไทยไม่ใช่อาเซียนแล้ว โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าฉันต้องยอมรับว่าประเทศไทย ไม่ใช่อาเซียนอีกต่อไป คุณทำได้ดีมากประเทศไทย มาถึงความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านที่สองนะครับ ซึ่งท่านนี้ได้สดุดีโค้ชอิชิอิว่าบอลไทยเก่งมากตั้งแต่ได้รับการฝึกฝนจากเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่น ประเทศไทยก็ยกระดับขึ้น คอมเมนต์แฟนบอลอินโดนีเซียท่านต่อมานะครับอยากให้นักเตะอินโดไปเล่นที่ไทยโดยเขาได้บอกว่าประเทศไทยกำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วบางทีผู้เล่นในลีกหนึ่งของเราน่าจะไปเล่นในไทยลีกให้เยอะๆแล้วเพราะคุณภาพที่นั่นดีกว่าประเทศไทยเป็นลีกที่ดีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ดี คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาได้บอกว่าเบื่อแล้วที่เตะกับเวียดนามโดยเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าหวังว่าในโอกาสอันใกล้จะสามารถเล่นกับประเทศไทยบอกตามตรงเบื่อแล้วที่จะเห็นการเล่นกับเวียดนาม แฟนบอลอินโดนีเซียท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยคือราชาแห่งอาเซียนตัวจริง ตั้งแต่อดีตนานมาแล้วภูมิใจที่สุดระดับของประเทศไทยเป็นเอเชียแล้ว คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมานะครับได้กล่าวไว้ว่ายอมรับว่าทีมชาติไทย มีความสม่ำเสมอมาโดยตลอดและไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายตรงข้าม ในเรื่องมารยาทที่ดีที่สุดคำพูดไม่ต้องสำคัญที่สุดคือ หลักฐานที่แท้จริงข้อได้เปรียบของประเทศไทยคือจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้พวกเขาไม่กลัวคู่ต่อสู้ที่พวกเขาเผชิญหน้าอยู่เขาถือว่าทุกคนคือคนเท่าเทียมกันชาวอินโดนีเซียท่านต่อมานะครับได้ชื่นชมลีกของไทยเราโดยเขาบอกว่า นี่คือหลักฐานว่าลีกไทยดีกว่าลีกอินโดนีเซีย ไม่ต้องแปลกใจยอมรับทีมไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆและลีกของเขาดีกว่าเรามากหวังว่าอนาคตอันใกล้นี้ ลีกอินโดนีเซียเราจะตามทัน คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมานะครับบอกว่าเยี่ยมมากประเทศไทยทีมชาติสามารถต่อสู้กับทีมเอเชียที่แข็งแกร่งได้และสโมสรก็ระดับเอเชียแล้วเห็นลีกอินโดนีเซียรู้สึกเหมือนดินและฟ้าแค่เห็น pressing ก็เสียวแล้ว คอมเมนต์อินโดนีเซียถัดมานะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าถ้าข่าวนี้เป็นทีมชาติอินโดนีเซียก็ตื่นเต้นมากแล้วเขาจะลงนานกว่าหนึ่งเดือน และมาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลอินโดนีเซียท่านสุดท้ายนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าโชคดีที่คู่ต่อสู้คือเวียดนาม ถ้าคู่ต่อสู้คือประเทศไทยป่านนี้อินโดนีเซียเราจบข่าวไปแล้ว และนี่คือความคิดเห็นของแฟนบอลอินโดนีเซียและเวียดนามนะครับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นต่อผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมเกาหลีใต้กับทีมชาติไทยครับ ซึ่งผลการแข่งขันครับตามที่ท่านผู้ชมทราบนะครับ ไทยเราสามารถเสมอเกาหลีใต้ที่บ้านของเขาหนึ่งต่อหนึ่งครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและพบกับทีมงานของเราใหม่ใน อี พี หน้าครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ